สวัสดีครับวันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับจะมาสอนวิธีการนะครับดูดหมึก นะครับไล่อากาศในสายนะครับของเครื่อง Canon G3730 นะครับ3730 2730 นะครับทำลักษณะเหมือนกัน สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือไซริ้งค์นะครับสำหรับเติมหมึกในตลับแล้วก็ ชุดนี้ก็จะเป็นตัวดูดหมึก สามารถสั่งซื้อทางร้านได้นะครับตัวนี้วิธีการก็คือเราต้องเอาข้างในออกมาเติมหมึกก่อนนะครับปัญหาของเครื่องคือว่า เกิดอากาศขึ้นในท่อของตัวนี้ครับเห็นไหม แล้วก็หมึกไม่เติมเข้าไปในตลับทำให้เวลาปริ้นออกมาแล้วบางสีมันมีปัญหา ตอนนี้จะสาธิตตัว สีดำให้ดูนะครับวิธีการเติมหมึกนะครับ การเติมหมึกสีดำนะครับ ตัวนี้เราก็เปิดเครื่องขึ้นมาปกตินะครับแล้วก็จะเอาตลับหมึกนะครับให้มาอยู่ตรงกลางเสียบปลั๊กก่อน แล้วก็เปิดเครื่องครับ เดี๋ยว ให้ตลับหมึกเลื่อนมาอยู่ตรงกลางให้เราถอดปลั๊กเลยนะครับ ตัวนี้ครับมันเลื่อนมาแล้วก็ถอดปลั๊ก เพราะว่าไม่งั้นจะเอาตลับออกมาไม่ได้นะครับ อยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็เปิดข้างในขึ้นมา เราจะเห็นมีตลับอยู่2อัน C กับ B อันนี้เราจะเติมสีดำก่อนนะครับ ที่การเติมนะครับสีดำ นี้ ก็คือเราต้องมีหมึกนะครับหมึกสำหรับเติมเราก็ใช้หมึกตัว ในแท้งนี้ก็ได้นะครับ ต้องมีไซริ้งค์นะครับเราจะเติมหมึกเข้าไปในช่องนี้ อันนี้นะครับเติมเข้าไปอันนี้เราดูดหมึกก่อน หมึกก็สามารถใช้ช่องนี้ได้ หรือถ้าตัวนี้ไม่มีนะครับไม่สามารถหมึกมันอยู่ต่ำสุดก็ต้องมีหมึกขวดนะครับสำหรับเติมหมึกนะครับ หมึกนี่ก็ซื้อจากทางร้านได้สำหรับเติมนะครับ เราก็มาเติมหมึกเข้าไปในตลับ นะครับเติมสักประมาณ 4-5 ซีซีก็ได้ครับแล้วก็เติมเข้าไปเลยครับ เนี่ยเติมเข้าไปเลย นะฮะ คือให้ข้างในมีหมึกก่อน สีดำก็เติมสัก7หรือ10 ซีซีก็ได้นะครับให้มันดูหนักๆหน่อย นะครับหลังจากเติมเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อย่างนี้ครับ ใส่ไปเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่า ใน สายมันเป็นอากาศ เราใช้ตัวนี้นะครับในการดึงนะครับ ตัวที่เป็นสี่ทางเนี่ยก็เสียบเข้าไปเลย มันจะมีทั้งหมด4รูนะครับรูไหนก็ได้ ตรงคือที่เสียบคือตรงนี้ครับตรงกลาง ฝั่งนี้คือสีเหลืองเห็นไหมครับ ให้ดูตำแหน่งสีนะครับ สีเหลืองสีฟ้า สีชมพูข้างในครับเนี่ย นะครับเนี่ยสีเหลือง สีฟ้าสีชมพูเห็นไหมฮะ ตรงนี้ นี่ แล้วก็ดึงครับคันนี้ ดึงทีเดียวนะครับ นะครับเห็นไหมมันก็จะวิ่งตามสายเห็นไหมครับมันวิ่งตามท่อเลย นะฮะเนี่ยวิ่งอ่ะ วิ่ง นะ แล้วก็ดึงเลยครับ ให้เต็มเห็นไหมฮะ จะเต็มพอดีเห็นไหมครับ เต็มเสร็จแล้วเราทำยังไงต่อนะครับก่อนที่เราจะถอดตัวนี้ให้เราบีบสายไว้ก่อน หลังจากเราดึงเสร็จแล้วเห็นไหมฮะหมึกมันเต็มในสายแล้วตอนนี้ถ้าเราดึงตัวนี้ออกหมึกมันจะไหลกลับทันที อันนี้ให้เราหนีบสายนี้ไว้ก่อน ใช้มือบีบก็ได้ครับเนี่ยให้สายมันพับเลยแล้วเราค่อยถอดตัวนี้ออก เนี่ย บีบสายก่อนแล้วถอดตัวนี้ออก เราต้องบีบสายก่อน โอเคอันนี้ปิดฝาลง นี่ครับนะฮะหมึกก็จะมีในสายเห็นไหมครับไม่ไหลกลับเห็นไหมครับขณะเดียวกันถ้าเรา ดึงแล้วเราถอดออกเลยมันก็จะไหลกลับนะครับอันนี้ไม่ไหลกลับเห็นไหมครับ อันนี้โอเคนะครับ แค่นี้ครับวิธีการเติมและไล่อากาศอันนี้เราก็ปิดฝาลง นะฮะอันนี้ลองเทสดูครับ เสียบปลั๊ก ลองดูครับเปิดเครื่อง สีก็ทำเหมือนกันนะครับแต่ว่า ไซริ้งค์ของสีเนี่ยอาจจะต้องใช้ขนาดเล็กมาก เพราะรูของสีมันเล็ก ตัวนี้เป็นไซริ้งค์ขนาด5 มิล สีต้องใช้เล็กกว่านี้ครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถเติมตลับได้ แล้วเราก็สั่งเทสหัว กดปุ่มนี้ เราจะสั่งล้างหัวก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้หมึกออกปกติอย่างนี้ก็คือออกได้ปกตินะครับ ถ้าเติมถูกวิธีก็เรียบร้อยนะครับสามารถใช้งานได้หมึกไม่ไหลกลับนะครับเห็นไหมครับ หมึกจะเต็มสายนะครับที่เป็นอากาศก็จะเต็มสาย